เลือกเกิดได้ใหม่เนี่ย
ครับ
อ่ะถ้า เลือกเกิดได้อยากเกิดเป็นอะไรของผมเนี่ยเกิดเป็นแมลงวันครับ
เดี๋ยวพี่พี่เกิดเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมพี่เดี๋ยวเกิดเป็นแมลงวัน
ตั้งใจฟังตั้งนานพี่ไม่มีอะไรที่เกิดดีกว่านี้แล้วเหรอ
แล้วอยากรู้ไง
อยากรู้ว่าพวกคุณมีความคิดยังไงบ้าง อันนี้ถ้าเลือกแมลงวันอยู่ฝั่งเขา
ครับ
ของผมดีกว่าเยอะ
อะไรเป็นอะไรพี่
แมลงสาบแมลงสาบ แมลงสาบอ่ะคุณคุณเลือกเลยตอนนี้ไปเลยครับสลับที่ใครอยากอยู่แมลงสาบหรือแมลงวันอยากไปเป็นแมงแมลงวัน
แมงวันครับ
ผมเป็นแมงวันผมเป็นแมงวัน
ดูแมลงวันแมลงวันแมลงสาบ
เดี๋ยวนะ
เบื่อพวกแมงสาบ พวกแมงสาบ
ไม่ใช่
ทำไมครับขำอะไรพี่
ชอบไอ้แมลงสาบสองตัว
ถ้าคุณสองคนเป็นแมลงสาบจริงๆนะ
แล้วคนดีๆก็เดินมาฝั่งนี้หมด
เป็น character หนังได้เรื่องหนึ่งเลย
เรื่อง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 อะไร
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไงแข่งกับมนุษย์แมงมุมเป็นมนุษย์แมลงสาบ เท่ อ้าวมาไล่ถามกันผ่านน้ำฝั่งหัวก่อน
โอ้ยฝั่งคุณพวกเยอะ
ทำไมถึงเลือกเป็นแมลงวัน
คือผมว่า ถ้าสมมติผมเกิดเป็นแมงวันเนี่ย ผมยังไปเกาะหญิงได้ไงพี่พอเกาะตรงนี้ใช่ไหมเขาปัดปุ๊บยังไงเราก็ไม่ตายเพราะเขาไม่มีไม้ตีแมงวันแต่ถ้าเป็นแมงสาบเนี่ยเขาเหยียบได้
เหยียบเลย
มันเจ็บไงแต่ถ้าเป็นแมงวันปั๊บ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 เพลิน
คุณไม่ใช่คนดี
นี่ที่ผมเลือกแมงวันก็เพราะว่าอย่าดูถูกแมงวันนะนอกจากว่ามันจะมีเสียงเสียงที่แบบว่าเป็นที่สังเกตได้ง่ายๆแล้ว
อันนั้นเสียงยุงไหมครับ
ยุง
มันไม่สกปรกเหมือนแมลงสาบครับมันสะอาดกว่าเยอะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
มันเช็ดมือ
มันเช็ดมือตลอดไง
ล้างมือด้วย เนี่ยล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
อันนี้ตอบมาตอบมาทางวิทยาศาสตร์เลยอ่ะโอ้โห โอ้
เออ
ด้วยเหมือนด้วย
เฮ้ยแมลงวันมัน
คนช่างสังเกต
มันมีซุปเปอร์ฮีโร่นี่ไอ้หนังเรื่อง The
Fly
Fly เออแมลงวัน
แมลงวันเนี่ยมันดีอย่างหนึ่ง
ทำไมพี่
ยังไงมันก็แค่รำคาญ เบื่อเธอก็ปัดเธอไปคิดถึงใหม่ก็เธอกลับมา
ผมย้ายผมย้ายผมย้ายเป็นแมงสาบเนี่ย
เฮ้ยผีว่าก็มีเหตุผล
มันก็ไม่มีการฆ่าเท่าไหร่ไงส่วนใหญ่เราก็ปัดไล่อยู่เนี่ยใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ได้
ตัวท็อปตอบ
ทำไมถึงอยากเป็นแมงวัน
เพ
ราะว่าผมอยากจะลองลองตอมขี้ดูฮะมันมีกลิ่นยังไงมีรสชาติอะไรยังไงเพราะว่าถ้าเป็นคนคงไม่ได้ไปตอมอะไรขนาดนั้น
ไหนบอกว่าตัวท็อปไง
อันนี้ก็เราเล่นไปก่อนแล้วไงเขาก็ต้อง
ไม่เป็นไรคุณมารอฝั่งนี้ สองตัว
ไม่ต้องคิดเลยเราเอาเหตุผลตรงๆเลย
เหตุผลเลยมา
แล้วใครเห็นหน้าอับแมงวันเห็นก็แค่ปัดใช่ไหม
ปัดออก
ผู้หญิงเห็นหน้าเราสองคน
มันน่าเกลียดกว่ามันกลัวกว่า
กลัวเลยแล้วที่สำคัญคือหนูเลือกเป็นแมลงสาบเพราะหนูว่ามันมันอยู่มานานแล้ว
อืม
แล้วมันตาย
เป็นล้านปีแล้ว
เคยไหมว่าหนูเนี่ยกระตาเลยคือตีนะแปะไส้ไม่แตกนะแต่รู้ว่าเหมือนเหมือนสลบเอายาเอายาฉีดยุงเนี่ยฉีด ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงกลับมาไปไหนแล้ววะ
มันลุกหนีได้จริงๆนี่ไม่ผิดหวังเขามาแบบ
ตายยาก
ข้อมูลแน่นๆธรรมชาติแต่ถ้าต้องการความฮาต้องคนนี้
ยังไงล่ะ
เราไม่ขำไม่ยุ่งเลย
แล้ววันนี้ทั้งสตูล้อมคนเดียวเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนกลัวแมงสาบมาก เอ่อผมอยากรู้ว่าเขาทำไมถึงทำกับผมแบบนั้น
เขาทำอะไรกับคุณ
คือธรรมดาเนี่ยตอนผมเล่นฟุตบอลเสร็จแล้วก็จะถอดเสื้ออาบน้ำจะถอดเสื้ออาบน้ำเสร็จผมก็ใส่เหลือแต่กางเกงบอล ผมเห็นแมลงสาบมันเดินเข้ามา ผมถอยปุ๊บปุ๊บมันก็มองผมมันขยายปีกผมก็กะว่ามันจะผ่านผมไป มันมาปุ๊บแล้วมันก็กัดหัวนม เนี่ยพอรู้สึกว่า แมงสาบมันรู้นะว่าใครกลัวมันนะ
อย่าถอยหลังสิ
ทำไมอ่ะ
แอนรับเลยอย่างเงี้ย
มันจะไม่ต่อกัดนมมาสิ
ไม่กัดสิมันนึกว่ามีลูกเหม็นมันนึกว่ามีลูกเหม็น
เนี่ย ผมถึงอยากรู้ว่ามันทำไมเป็นคนอย่างนี้